สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจนะคะ มาจากสมรภูมิยูเครน
ครับ เป็นเรื่องการสูญเสียเครื่องบินขับไล่ F-16 ลำที่ 3 ของยูเครน แล้วก็นักบินด้วยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากรายงานของ TNN World วันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ภารกิจสุดท้ายของนักบินท่านนั้น แล้วก็บริบทของการโจมตีใหญ่จากรัสเซียที่เกิดในช่วงเวลาเดียวกัน
งั้นเรามาเริ่มที่เหตุการณ์กันเลยนะคะ คือนักบินยูเครนท่านเนี้ยเสียชีวิตกลางอากาศเลย
ครับ เครื่อง F-16 ก็ถูกทำลายไปด้วย ขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เลย คือพยายามสกัดกั้นขีปนาวุธกับโดรนของรัสเซียตอนกลางคืน
เป็น F-16 ลำที่ 3 แล้วที่ยูเครนสูญเสียไปในสงครามนี้
ใช่ครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจจากแถลงการณ์ของกองทัพอากาศยูเครนนะครับ ผ่านเทเลกรา เขาบอกว่านักบินท่านนี้ทำหน้าที่ได้แบบสุดยอดมาก
ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
คือก่อนเครื่องจะถูกยิงตกเนี่ย ท่านใช้กระสุนที่มีทั้งหมด ยิงเป้าหมายทางอากาศตกไปถึง 7 ลำครับ
โห ตั้ง 7 ลำ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ เก่งมากจริง ๆ แต่ว่าก็น่าเศร้าที่ตอนกำลังจะยิงเป้าหมายสุดท้ายนี่แหละครับ เครื่องบินก็ถูกโจมตีพอดี
อ้าว แล้วก็ได้รับความเสียหายหนัก
ครับ เสียหายหนักแล้วก็เริ่มสูญเสียการควบคุมไป
แล้วยังไงต่อคะ
มีรายงานว่าในช่วงคับขันนั้นนะครับ นักบินพยายามมากที่จะบังคับเครื่องให้ออกไปให้พ้นเขตชุมชน
อ๋อ เพื่อไม่ให้ไปตกใส่บ้านเรือนผู้คน
ใช่ครับ เป็นการตัดสินใจที่แบบว่าเสียสละมากๆ
แต่สุดท้ายก็
ไม่ทันครับ ไม่สามารถดีดตัวออกมาได้ทันเวลา ก็เลยเสียชีวิตไปพร้อมกับเครื่องบินณจุดเกิดเหตุเลย
ทางกองทัพอากาศยูเครนก็ออกมายกย่อง ชื่นชมความกล้าหาญนี้นะคะ
ครับแถลงการยกย่องว่าเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญอย่างยิ่ง
การสูญเสีย F-16 ถึง 3 ลำในเวลาไม่นานนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ เกี่ยวกับความท้าทายในการใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในสนามรบจริง
ก็น่าคิดนะครับ การสูญเสียซ้ำๆแบบนี้ อาจจะชี้ให้เห็นความซับซ้อนในการบูรณาการ F-16 เข้ากับระบบป้องกันเดิมที่มีอยู่ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ารัสเซียเองก็ปรับยุทธวิธีเพื่อรับมือ F-16 โดยเฉพาะ
ต้องรอข้อมูลเพิ่มนะคะ
ครับ ต้องติดตามกันต่อไป แต่ที่แน่ ๆ คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีทางอากาศที่ใหญ่มากจากฝั่งรัสเซีย
ค่ะ เล่าเรื่องการโจมตีหน่อยสิคะว่า คืนนั้นมันหนักหนาขนาดไหน
โอ้โห คือรายงานระบุว่าคืนนั้นรัสเซียส่งโดรนเข้ามาถึง 477 ลำนะครับ
400 กว่าลำ
ครับ แล้วก็มีขีปนาวุธอีกลูก 60 ลูก โจมตีพร้อมกันทั่วประเทศยูเครนเลย คือปริมาณมันมหาศาลจริง
แล้วทางยูเครนล่ะคะ ระบบป้องกันเขารับมือได้แค่ไหน กับจำนวนที่เยอะขนาดนั้น
ๆ ก็ถือว่าทำงานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยสามารถยิงสกัดโดรนไปได้ 211 ลำ
เกือบครึ่งเลยนะคะ
ครับ ส่วนขีปนาวุธก็สกัดได้ 38 ลูกจาก 60 ลูก ซึ่งก็ถือว่าสกัดได้เยอะนะ แต่ด้วยจำนวนที่ส่งมามันเยอะมากตั้งแต่แรก
ทำให้ส่วนที่เหลือก็ยังสร้างความเสียหายได้อยู่ดี
ถูกต้องครับ ยังไงก็มีความเสียหายเกิดขึ้นอยู่ดี มีรายงานว่าโครงสร้างพื้นฐานในอย่างน้อย 6 พื้นที่ได้รับผลกระทบ
แม้จะสกัดได้เยอะ แต่การโจมตีระลอกใหญ่แบบนี้ ก็ยังส่งผลกระทบหนักอยู่ดี ทั้งความเสียหายทางวัตถุ
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการสูญเสียบุคลากรอย่างนักบินท่านนี้ และก็ยุทโธปกรณ์ราคาแพงอย่าง F-16 นี่แหละครับ
ฟังดูแล้วเหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นภาพความเสี่ยง แล้วก็ภาระที่หนักอึ้งของนักบินยูเครนในแต่ละวัน จริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันตอกย้ำความจริงที่โหดร้ายของสงครามทางอากาศยุคนี้เลย ว่ามันยังเข้มข้น แล้วก็ดูเหมือนยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่าย
ความขัดแย้งยังคงดำเนินต่อไป เรียกร้องต้นทุนที่สูงมาก ทั้งทรัพยากรและชีวิตคน
ๆ ครับผม
ถ้าจะสรุปการพูดคุยของเราวันนี้ ก็คือเราได้เห็นภาพการต่อสู้ที่ดุเดือด ผ่านเรื่องราวของนักบิน F-16 ยูเครนท่านนี้นะคะ ทั้งความกล้าหาญการเสียสละ
ครับท่ามกลางฉากหลังที่เป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่มากๆจากรัสเซีย
ซึ่งมันก็สะท้อนว่าต่อให้มีการป้องกันที่ดีแค่ไหน แต่ความสูญเสียก็ยังเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากในสงครามใหญ่แบบนี้
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในขณะที่เราชื่นชมความกล้าหาญการเสียสละของปัจเจกบุคคลเนี่ย
ค่ะ
แต่การสูญเสียที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆท่ามกลางการโจมตีใหญ่ที่ไม่หยุดหย่อนแบบเนี้ยมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของสงครามสมัยใหม่ แล้วก็ต้นทุนที่แท้จริงในการปกป้องน่านฟ้าในยุคนี้กันแน่